สวัสดีครับ ผมก๊อฟ สเปเชียลลิส คาร์ออดิโอ ครับ วันนี้เราต้อนรับ Porsche Cayenne นะครับ เข้ามาใช้บริการนะครับ เดี๋ยวอดใจรอครับสักครู่เดียว Porsche Cayenne ครับ จอ Android Tesla ครับ YouTube ครับ มีทุกคอนเทนต์เลยครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ โอเคครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันครับ Google Map ครับ แผนที่นำทางครับ เนี่ยขนาดใหญ่โตทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ แล้วยังรองรับดูทีวีออนไลน์ด้วยครับ 3579 อมรินทร์ทีวีครับ
มวยไทยในวันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ 28 ตุลาคมนะครับ ก็คู่แรกกล้าศึกสอสละ
โอเคครับ โหลดแอปเพิ่มเรียกว่า Google Play Store นะครับ หน้าจอเป็นแบบระบบทัชสกรีนเลยครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานติดตั้งนะครับ สามารถโทรติดต่อผมได้นะครับก๊อฟ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมคลิปต่อไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ